ยังค่ะ
ต่อที่ไปต่อที่ออกกำลังกายบ้างเด้อ
ค่ะ
โรงงานไหนนี่โรงงานไหนโรงงานไหน
หนูยังเรียนหนังสือ
โอ้โห
หน้าไปขนาดนี้หน้าพวกนี้แก่เหรอ
มันหยุดหน่อยนะ เยี่ยมมาเด้อ
ค่ะ
มันรวยมีที่สุดเด้อไปเป็นหมอแล้วเป็นหมอไหม
ไม่เป็น
อยากเป็นค่ะ
จะเป็นครู
เป็นพยาบาลทหารอยากเป็น
เราดีดีอยากได้ก็เรียนดีๆอยากเกอยากจบไหมล่ะ
จบ
จบค่ะ
ปีเดียวต้องจบ
ไม่ติดล้อ
ขอไม่ติดรอเลย ขอไม่ติดรอทุกปีอ่ะ
โรงเรียนไหนนี่
โรงเรียนศรีมหาโพธิ์
ปทุมวันครับ
เอาเลยไหม สาธุ
ไม่เหยียบเลย
เฮ้ยกูไม่รู้
กูว่ากูปิดท้ายดีกว่า
จะรอดได้มันแก๊สเหรอ
ตอนนี้เสียยังไม่ไหวตามอุ้มไปดิ เออไม่ได้เอากระเป๋าพลอยขึ้นมาด้วยยังแบกไหวเลย ไอ้แม่
Hello. Good morning.
อ่า ฮะ
You ทำเลย
ไอเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ
มาเร็ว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  กูเหนื่อยขอพักก่อน
งานไปได้ไหมเนี่ย
หืมอย่าให้โอมาอุ้ม
โอ้ ไหนจัง
ทำไรอ่ะ สิงโต
อะไร
สิงโต กูหอบก่อน ขออนุญาตหอบก่อน นิดนึงนิดนึงสวัสดีจ้า
เมื่อยว่ะ ปวดหลังก็ปวดหลัง สู้ตายค่ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
ยังไม่แบกนะเว้ย ไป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 เร็ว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 
จังเลย
ถุย Save world save life
เอโอ โอ้ยปวดนะ ไม่ลงแล้วแอม
กูเห็นมึงจะตายแล้วแหละ
กูจะตายนั่งพักได้ไหม
เฮ้ยสองคนนี้ไงวะเนี่ย
ไปจะแอคขึ้นหน่อยเถอะ ไม่ใช่ เหนื่อยพักด้วย ไหนล่ะใครมีกล้อง แอนไม่ไหวเหรอ ปลายางอ่ะแล้วในปลายางอ่ะ แอมยังไปกินเยอะเดี๋ยวปวดเยี่ยวจริงๆ ขอสองเส้นนะ
ในคาถา เนี่ยฝั่งเนี้ยที่มันมีคลิปเนี่ยพยายามให้พลอยหน่อย
นิดนึง สามสี่ เอาอีกเอาอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง เอาอีกเอาอีกถ่ายละถ่ายละ ซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายว่าไงวิศวกร สภาพวิศวกรเนาะ อ่ะหนึ่งสองแอกหน่อยโหย หนึ่งสองแชะเร็ว
ฮัลโหล